อ่าน ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ให้เข้าใจงบการเงินอย่างไร เป็นคำถามที่หลายๆคนอาจจะสงสัยอยู่นะครับ ว่าเจ้า ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ที่เปิดมาแล้วเจอเป็นร้อยๆหน้าเนี่ย มีตรงไหนบ้างที่เราควรให้ความสนใจ วันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ฟังมาทำความรู้จัก ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มีตรงไหนบ้างที่เราควรให้ความสนใจเป็นพิเศษ พร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ Stock Addict Podcast เปิดโลกลงทุน รายการที่จะทำให้การลงทุนเป็นเรื่องง่ายเข้าใจได้ฟังสบาย ห้าสิบหกขีดหนึ่ง หรือที่รู้จักกันในชื่อรายงานประจำปีนะครับ ก็ไม่ต่างอะไรจากวิทยานิพนธ์เล่มบางๆเล่มหนึ่ง มีความยาวเป็นร้อยๆหน้า อ่านเป็นชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรอยู่ดี ผมก็เลยทำคลิปสอนไปก่อนหน้านี้คลิปหนึ่งครับ เป็นสรุปข้อสนเทศ เจ้าสรุปข้อสนเทศเนี่ยก็เหมือนเป็นสรุปของวิทยานิพนธ์เล่มนี้ครับ เวลาที่เราเนี่ยจะเข้าใจธุรกิจแบบกว้างๆแบบเร็วๆเนี่ยเราก็สรุปข้อสนเทศได้ แต่เวลาที่เราครับจะลงทุนในธุรกิจจริงๆเนี่ยเราก็ควรมาดู ห้าสิบหกขีดหนึ่ง นะครับ เพราะว่า ห้าสิบหกขีดหนึ่ง เนี่ยจะอธิบายหลายๆอย่างไว้ลึกกว่ามากๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราก็มาทำความรู้จัก ห้าสิบหกขีดหนึ่ง กัน แล้วก็ท้ายคลิปครับ หลังจากที่เราเนี่ยทำความรู้จัก ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ไปแล้ว เราก็จะมาดูว่ามีส่วนไหนบ้างครับ ที่เวลาเปิด ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ขึ้นมาเนี่ย เราควรตั้งใจอ่านเป็นพิเศษ สำหรับ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง เนี่ยจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลักๆ ตามที่ผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ ก็จะมีส่วนแรกครับ การประกอบธุรกิจ ส่วนที่สอง การจัดการและการกำกับดูแลกิจการ ส่วนที่สามครับคือเรื่องของฐานะการเงินและผลการดำเนินงาน ส่วนที่สามเนี่ยแปลอีกอย่างก็คืองบการเงินนั่นเองครับ ส่วนที่สองเนี่ยแปลอีกอย่างก็คือวิธีการที่บริษัทใช้ดูแลกิจการครับ ส่วนแรกคืออธิบายครับว่าธุรกิจเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไร ประกอบธุรกิจอย่างไร โดยในแต่ละส่วนเนี่ยจะแบ่งแยกย่อยออกมาอีก ส่วนที่หนึ่งในเรื่องของการประกอบธุรกิจเนี่ยก็เป็นส่วนแรกเลยครับที่นักลงทุนควรอ่านและเข้าใจนะครับ เพราะว่าส่วนนี้จะบอกธุรกิจครับว่าเป็นธุรกิจอะไรทำงานอย่างไร มีสัดส่วนรายได้อย่างไร ตรงนี้ก็จะบอกไว้ในส่วนแรกหมดเลย ส่วนแรกครับแบ่งเป็นหกส่วนย่อยๆด้วยกันก็คือนโยบายและภาพรวมการประกอบธุรกิจ สอง ลักษณะการประกอบธุรกิจ สาม ปัจจัยความเสี่ยง สี่ ทรัพย์สินที่ใช้ในการประกอบธุรกิจ ห้า ข้อพิพาททางกฎหมาย หก ข้อมูลทั่วไปและข้อมูลสำคัญอื่น สำหรับใน หก ส่วนนี้เนี่ยส่วนที่เวลาอ่านแล้วเราควรให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับ ก็คือเรื่องของลักษณะการประกอบธุรกิจครับ ปัจจัยความเสี่ยง แล้วก็เรื่องของข้อพิพาททางกฎหมาย ตรงนี้เนี่ยจะเป็น สาม ส่วนหลักๆที่ผมชอบอ่านเป็นพิเศษนะครับ แต่ส่วนอื่นๆเนี่ยก็ใช่ว่าจะไม่สำคัญนะครับ แต่ผมแค่จะบอกว่าส่วนอื่นๆเนี่ยอาจจะอ่านเร็วๆได้ครับ แต่ สาม ส่วนที่บอกไปเนี่ยต้องอ่านแบบตั้งใจ และก็นอกจากนี้ครับใน สาม ส่วนนี้เนี่ยเรื่องของความเสี่ยงก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะจะอธิบายไว้ชัดเจนเลยว่าบริษัทเนี่ยมีการแข่งขันประมาณไหน คู่แข่งเนี่ยสูงหรือเปล่า ภาวะอุตสาหกรรมเป็นอย่างไร เหล่านี้ครับก็จะบอกไว้ชัดเจน มาถึงส่วนที่สองครับ ส่วนที่สองเนี่ยคือการจัดการและการกำกับดูแลกิจการ ตรงนี้เนี่ยจะบอกไว้ว่าข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างของบริษัทเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งข้อมูลโครงสร้างเหล่านี้ครับแบ่งออกเป็น หก ส่วนด้วยกัน หนึ่ง คือข้อมูลหลักทรัพย์และผู้ถือหุ้น สอง โครงสร้างการจัดการ สาม การกำกับดูแลกิจการ สี่ ความรับผิดชอบต่อสังคม ห้า การควบคุมภายในและการบริหารจัดการความเสี่ยง หก รายการระหว่างกัน ส่วนที่ผมเนี่ยจะแนะนำให้คุณผู้ฟังดูเป็นหลักเลยนะครับ ก็คือเรื่องของโครงสร้างการจัดการครับ แล้วก็เป็นเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคม เรื่องของการกำกับดูแลความเสี่ยง แล้วก็เรื่องของรายการระหว่างกัน เรื่องของโครงสร้างกิจการเนี่ยตรงนี้ครับ จะบอกไว้เลยว่าบริษัทเนี่ยมีบริษัทย่อยเป็นอย่างไร ลงทุนในบริษัทอื่นเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคุณผู้ฟังที่รู้สึกกังวลเรื่องของ Holding Company หรือว่าบริษัทที่เข้าไปถือหุ้นในบริษัทอื่นมากๆ ส่วนตรงนี้ครับก็จะอธิบายไว้ว่าถือหุ้นในบริษัทอื่นเท่าไหร่บ้าง แต่ความเสี่ยงอย่างหนึ่งสำหรับบริษัทที่เป็น Holding Company เนี่ยคือเป็นเรื่องของความยุ่งยากในการดูงบการเงินครับ แน่นอนว่าบริษัทที่เป็น Holding Company เนี่ยจะถือหุ้นในหลายๆบริษัทใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราครับจะดูความเป็นไปของบริษัทที่เป็น Holding เนี่ยเราก็ต้องไปแกะงบทีละบริษัท ซึ่งเป็นเรื่องที่เสียเวลามากๆ แต่ทั้งนี้เนี่ยในส่วน Holding ตรงนี้เนี่ยบริษัทเขาก็จะสรุปมาเป็นบริษัทครับ ถ้าเราอ่านสรุปตรงนี้แล้วเราไม่รู้สึกเอะใจอะไรก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ที่เราจะต้องไปดูงบครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนในบริษัทก็ควรดูงบให้ละเอียดนะครับ ซึ่ง Holding Company ในแบบที่บริษัทถือหุ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการเอางบมาให้ดูแบบค่อนข้างละเอียดนะครับ ผมก็จะชอบบริษัทแบบนี้ แต่ถ้าบริษัทเนี่ยถือหุ้น ยี่สิบห้า แต่ไม่เกิน ห้าสิบ แบบนี้ครับ ก็จะต้องนำมาอธิบายเหมือนกัน แต่ก็จะไม่ได้อธิบายละเอียดเท่ากับส่วนที่ถือหุ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่ลงทุนในบริษัทที่ถือหุ้น ยี่สิบห้า แต่ไม่เกิน ห้าสิบ แบบนี้ครับ อาจจะต้องไปเปิดงบการเงินของตัวบริษัทที่ไปลงทุนด้วย ถามว่าทำไมถึงต้องไปลงทุนกับบริษัทอื่น ก็บริษัทเนี่ยอาจจะเล็งเห็นครับว่าเจ้าบริษัทนี้เนี่ยมีของดีอยู่ อยากเอามาแบ่งใช้บ้าง แต่ยังมีบางส่วนที่บริษัทเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นต้องใช้ ก็อาจจะไปลงทุนร่วมแทนครับ หรือในอีกกรณีหนึ่งครับ บริษัทเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าการ take over บริษัทนี้ครับ มันยังเร็วเกินไป หรือทำแล้วมันไม่คุ้ม ก็เลยไปลงทุนร่วมแทน เลยไม่ได้ take over มา การ take over เนี่ยก็คือถือให้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านี้ครับ ก็เป็นเจ้าของละ แต่ในบางประเทศเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดอยู่ว่าหากต้องการจะลงทุนในบริษัทใดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องถือให้มากกว่า หกสิบห้า ถือให้มากกว่า เจ็ดสิบห้า แบบนี้เนี่ยก็เป็นนโยบายของแต่ละประเทศไปครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของการรับผิดชอบต่อสังคม ทำไมส่วนนี้ถึงสำคัญ เราก็เห็นหลายๆบริษัทนะครับ ล้มมาแล้วจากการที่มีสัมพันธ์ไม่ดีกับชุมชนในสังคม ก็ก่อนหน้านี้ครับ ก็มีเรื่องของเอ่อโรงงานไฟฟ้าที่ไม่ใช่โรงงานไฟฟ้าสะอาดนะครับ ก็ทะเลาะกับชุมชนครับ และในที่สุดเนี่ยก็ถูกชุมชนไล่ออกครับ การรวมตัวของชุมชนตรงนี้เนี่ยมีพลังมาก แม้แต่ศาลเองพออ่านแล้วก็รู้สึกว่าเออเจ้าบริษัทเนี่ยไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมจริงๆ ควรให้เลิกกิจการ หรือควรให้มีการปรับปรุงต่างๆ ซึ่งเหล่านี้ครับสำคัญมากครับคุณผู้ฟัง มันก็จะนำไปถึงข้อพิพาทในส่วนหนึ่งที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าอ่านข้อพิพาทเนี่ยกับการรับผิดชอบต่อสังคมตรงนี้ก็จะสอดคล้องกันครับ เรื่องของความเสี่ยงก็จะบอกไว้ครับว่าการแข่งขันในตลาดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง หรือมีอะไรบ้างที่น่ากังวล ตรงนี้เนี่ยในฐานะนักลงทุนเราก็ควรกังวลครับ แล้วก็รายการระหว่างกัน รายการระหว่างกันเนี่ยคือในกรณีที่บริษัทเนี่ยมีบริษัทย่อยเยอะๆครับ บริษัทเนี่ยก็จะมีการให้บริษัทย่อยกู้เงินใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะอธิบายไว้ครับ ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับ เพราะว่าในอดีตเนี่ยมีหลายๆบริษัทครับ ที่ฉ้อโกงโดยการเอาบริษัทลูกหรือบริษัทย่อยเนี่ยมาตั้ง แล้วก็โกงผู้ถือหุ้นครับ ผ่านเจ้ารายการระหว่างกันเนี่ยแหละ ตรงนี้ก็ถือเป็นส่วนสำคัญที่คุณผู้ฟังควรให้ความสนใจนะครับ มาถึงส่วนที่สามครับ คือฐานะการเงินและผลการดำเนินงาน เจ้าตรงนี้เนี่ยก็คือพวกงบการเงิน งบกระแสเงินสด งบกำไรขาดทุน หรืองบดุล งบฐานะการเงินต่างๆเหล่านี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยบริษัทก็จะอธิบายไว้หมดเลยครับว่าเดือนนี้นะรายได้เป็นอย่างไร ไตรมาสนี้ปีนี้รายได้เป็นแบบไหน ลดลงเท่าไหร่ ลดลงเพราะอะไร ซึ่งตรงนี้นะครับ บริษัทเขาก็จะมีลูกเล่นกันนิดหนึ่งนะครับอยากให้คุณผู้ฟังรู้เอาไว้เวลาเข้าไปอ่านเนี่ยแล้วเจอครับที่บริษัทบอกว่าซึ่งเป็นผลมาจากความสามารถในการบริหารของบริษัทตรงนี้ครับก็เป็นคำที่เขาไว้ยกยอปอปั้นตัวเองซึ่งหากคุณผู้ฟังไปดูงบครับผมสมมุติแบบนี้ครับเริ่มแรกเนี่ยคุณผู้ฟังเข้าไปดูงบใช่ไหมครับในงบเนี่ยจะเขียนไว้ว่ารายได้ครับลดลงนิดหน่อยตรงนี้เนี่ยบริษัทจะอธิบายไว้ครับว่าทำไมถึงลดลงเพราะถือเป็นส่วนสำคัญมีนัยยะต้องอธิบายแต่พอมาถึงส่วนเอ่ออาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารส่วนนี้ครับสมมุติว่าเพิ่มมานิดหน่อยเนี่ยบริษัทอาจจะไม่ได้บอกครับว่าเป็นผลมาจากการเพิ่มเนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยไม่สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีแต่บริษัทจะพูดแบบนี้ครับบริษัทเนี่ยมีการเพิ่มค่าใช้จ่ายในส่วนการบริหารมากี่เปอร์เซ็นต์ว่าไปแต่จะไม่ได้อธิบายเพิ่มเพราะเหตุใด กับอีกแบบหนึ่งครับในส่วนอาจจะเป็นเรื่องของต้นทุนครับแล้วบริษัทเนี่ยบอกว่าปีนี้บริษัทสามารถลดต้นทุนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนซึ่งเป็นผลมาจากการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพตรงนี้ครับบริษัทเขาจะชอบเล่นคำกันแบบนี้แหละครับคุณผู้ฟังอย่าไปสนใจมากว่าเขาจะบอกว่ามีประสิทธิภาพไม่มีประสิทธิภาพคุณผู้ฟังดูตัวเลขแล้ววิเคราะห์เอาดีกว่าครับเพราะคำอธิบายเนี่ยอ่านได้ครับแต่อย่าเชื่อหมดเพราะว่าเวลาเขาบอกว่าดีไม่ดีเนี่ยส่วนมากแล้วมันเป็นคำที่เขายกยอปอปั้นตัวเองเราเนี่ยควรจะเข้าใจตัวเลขและตอบตัวเองได้ว่าแบบนี้ดีหรือไม่ดีอัตราส่วนทางการเงินต่างๆก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับคุณผู้ฟังแต่เราก็ต้องดูที่มาที่ไปด้วยครับว่าเหตุใดถึงได้เกิดอัตราส่วนทางการเงินเหล่านี้มาถึงส่วนสุดท้ายที่คุณผู้ฟังทุกท่านรอคอยคือการสรุปนั่นเองครับสำหรับ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง นะครับเวลาที่เราเข้าไปอ่านแบบกรองนะครับคือเรากำลังมองหาบริษัทที่จะร่วมลงทุนอยู่ก็เลยต้องมาแกะ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ดูส่วนแรกครับที่คุณผู้ฟังจำเป็นต้องเข้าใจให้มากที่สุดเลยก็คือการทำมาหากินของบริษัทว่าบริษัทเนี่ยครับมีสัดส่วนรายได้เป็นอย่างไรส่วนไหนเป็นส่วนหลักส่วนไหนเป็นส่วนน้อยทั้งนี้เนี่ยบางบริษัทครับอาจจะลงทุนในสื่อสิ่งพิมพ์ลงทุนในไฟฟ้าลงทุนในการเงินลงทุนในอสังหาคือลงทุนมากมายเนี่ยเขาจะบอกสัดส่วนไว้ครับว่ารายได้จากสัดส่วนไหนเป็นเท่าไหร่แผนงานในอนาคตของบริษัทมีแผนจะลดส่วนไหนเพิ่มส่วนไหนตรงนี้แหละครับสำคัญยกตัวอย่างเช่นในธุรกิจสมมุตินะครับว่าขายไก่กระป๋องสมมุติว่าผมเนี่ยมีธุรกิจไก่กระป๋องปลากระป๋องกุ้งกระป๋องแล้วผมอธิบายไว้ว่ามาหลังๆมาเนี่ยรายได้ไก่กระป๋องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กลับเป็น margin ปลากระป๋องที่เพิ่มขึ้น บริษัทก็เลยมีนโยบายที่จะปรับสัดส่วนไก่กระป๋องให้น้อยกว่าปลากระป๋อง แบบนี้ก็ถือว่าดีใช่ไหมครับ สามารถทำสินค้าออกมาได้ตอบรับกับ demand ของตลาด แบบนี้คือส่วนที่เราควรจะเข้าใจในส่วนแรกครับ ส่วนที่สองครับ คุณผู้ฟังสำคัญมากคือภาวะอุตสาหกรรมและการแข่งขัน ตรงนี้เนี่ย บริษัทเนี่ยจะค่อนข้างพูดไว้เที่ยงตรงนะครับว่าอุตสาหกรรมเนี่ยภาวะเป็นอย่างไร หรือว่าคู่แข่งในตลาดเนี่ยมีเพิ่มขึ้นหรือลดลงเป็นอย่างไร บริษัทเนี่ยจะบอกไว้ละเอียดและก็ตรงครับ แต่ทั้งนี้อาจจะไม่ได้อธิบายให้เข้าใจถึงความเสี่ยง อาจจะไม่ได้อธิบายถึงความเว่นเว้อ คือง่ายๆพูดเร็วๆพูดชัดๆแล้วก็ผ่านเร็วๆ ถ้าเราอ่านเร็วๆด้วยเนี่ยครับ เราก็จะไม่ได้อะไร ตรงนี้เนี่ยต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับคุณผู้ฟังย้อนกลับไปด้านบนเลย มันจะมีเรื่องของมาตรฐานบัญชีอยู่ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่คุณผู้ฟังต้องให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเวลาคุณผู้ฟังไปดูในส่วนที่สาม เรื่องของฐานะการเงินเนี่ยตัวเลขครับมันอาจจะขึ้นขึ้นลงลงได้สูงมาก เพราะว่าเรื่องของมาตรฐานบัญชีนี่แหละ ถ้าเราอ่านมาตรฐานบัญชีมาแต่เนิ่นๆนะครับ เราก็จะเข้าใจว่าทำไมตัวนี้เปลี่ยนเยอะตัวนี้เปลี่ยนน้อย เพราะบางครั้งในบริษัทยังบริหารงานได้ดีเหมือนเดิมครับมีแค่มาตรฐานบัญชีที่เข้ามากระทบบริษัท มาถึงส่วนที่สามครับ ก็คือเรื่องของความเสี่ยง ความเสี่ยงก็คล้ายๆกับอันที่สองด้านบนเลยครับ แต่อันที่สามตรงนี้เนี่ยจะอธิบายไว้ละเอียดกว่า อาจจะมีเรื่องของค่าเงิน อาจจะมีเรื่องของสัญญาคู่ค้าต่างๆเหล่านี้ครับ จะอธิบายไว้ละเอียด หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ที่ผมพูดไปเนี่ย คุณผู้ฟังต้องเข้าใจให้ชัดเจนนะครับ ก็คือเรื่องของการทำมาหากิน ภาวะอุตสาหกรรม ความเสี่ยง และก็ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้พูดไปเรื่องของไม่ว่าจะเป็นข้อพิพาททางกฎหมาย หรือว่าความรับผิดชอบต่อสังคมเหล่านี้ครับ เป็นส่วนที่สำคัญหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ คุณผู้ฟังต้องอ่านให้เข้าใจและชัดเจน ส่วนถัดมาส่วนที่สี่ครับ คือทรัพย์สินว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับ คุณผู้ฟัง ยกตัวอย่างเช่นบริษัทหนี้เสีย ผมไม่แน่ใจว่าหลายๆคนดูกันหรือเปล่า แต่บริษัทหนี้เสียเนี่ยเขาจะบอกไว้นะครับว่าทรัพย์สินเนี่ยมีอะไรบ้าง อยู่มาแล้วกี่ปี สำหรับบริษัทหนี้เสียบางบริษัทนะครับ มีทรัพย์สินที่ดองมาแล้วเนี่ยเป็น สิบยี่สิบ ปีเลยนะครับ ซึ่งผมก็คาดการณ์เอาว่าทรัพย์สินที่ดองมาเนี่ยถ้ามีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็แน่นอนว่ามาจากต้มยำกุ้งครับคุณผู้ฟัง ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าทรัพย์สินในช่วงต้มยำกุ้งเนี่ยมันของเน่าทั้งนั้น แต่ทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังทรัพย์สินเนี่ยถ้ามันอยู่มานาน ยี่สิบ ปีนะครับ ผลตอบแทนของที่ดินเนี่ยมันเฉลี่ยเพิ่มขึ้นครับ ปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี พูดง่ายๆว่าโอ้โหเทียบแบบอัตราดอกเบี้ยทบต้นแล้วนะครับ เจ้าทรัพย์สินเนี่ยถ้าขายได้นะครับ มีกำไรต่ำๆก็โเกือบเท่าตัวเลยครับ แต่ในทางกลับกันครับคุณผู้ฟังมันอยู่มาแล้ว ยี่สิบ ปี เป็นไปได้ไหมที่มันจะออกในปีหน้า อาจจะเป็นไปได้ยากคงต้องทยอยขายไป แต่ถ้าเข้าไปดูงบดีๆนะครับ ผมเข้าไปดูหลายๆบริษัทเลยเนาะ ที่เป็นบริษัทหนี้เสียเนี่ย ก็เห็นว่าเขาก็ทยอยปล่อยของได้เรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ ใครจะชอบลงทุนในบริษัทไหนก็ต้องดูงบให้ดีนะครับ คุณผู้ฟัง เรื่องของทรัพย์สินที่ใช้อยู่ว่ามีอะไรบ้างก็เป็นเรื่องสำคัญครับ ธุรกิจอสังหาก็เช่นกัน การมองเข้าไปดูว่าอสังหาที่ทำอยู่เนี่ยมีของเก่าดองอยู่กี่ปี ปล่อยไปได้แล้วกี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็สำคัญมากครับ หรือบางธุรกิจเขาอาจจะปล่อยเป็นแบบปล่อยเป็นล็อตๆ ปล่อยเป็นซีรีส์เลย พูดง่ายๆว่าไม่แบ่งขาย แบบนี้เนี่ยเวลากำไรเข้ามาใหญ่ๆ ก็ น่าสนใจนะครับ หรือในธุรกิจอสังหาก็จะมี backlog กันเยอะ เรื่องของทรัพย์สินตรงนี้ก็จะมีบอกอยู่นะครับ แต่อาจจะไม่ได้บอก backlog ตรงๆนะครับ backlog เนี่ยเวลาเราจะไปดูครับ เราไปดูที่ยอด Pre-sale ซึ่งผมอธิบายไว้แล้วในคลิปที่ ยี่สิบ ปลายๆ เรื่องของอสังหา ถ้าใครสนใจธุรกิจอสังหาหรือแบงก์ลองไปรับชมดูได้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของงบการเงินและอัตราส่วนทางการเงินต่างๆ ไอ้งบการเงินเนี่ยก็สำคัญนะครับ คุณผู้ฟังย้อนดูได้จาก อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ อี พี ที่ สามสิบหก ผมสอนแบบสรุปไว้อยู่ ส่วนอัตราส่วนทางการเงินเนี่ยผมก็ทำเป็น playlist แยกให้เลยครับ เพราะว่าสำหรับผมเนี่ยอัตราส่วนทางการเงินถือว่าสำคัญมากๆครับ สำคัญมากๆทีเดียว เพราะอัตราส่วนทางการเงินก็มาจากงบการเงินนี่แหละครับ มันเหมือนเป็นการเอางบการเงินครับมาสรุป กลั่นออกมาให้กลายเป็นอัตราส่วนทางการเงิน ตรงนี้เนี่ยสำหรับผมก็เลยให้ความสำคัญมาก ขอสรุปอีกครั้งนะครับ ห้า จุดที่ควรให้ความสนใจในการมองนะครับ เวลาอ่าน ห้าสิบหกขีดหนึ่ง หนึ่ง คือเรื่องของการทำมาหากิน ว่าบริษัทครับทำธุรกิจอะไร มีสัดส่วนรายได้เป็นเท่าไหร่ แต่ละสัดส่วนเนี่ยเราคิดเห็นเป็นอย่างไร เรามองแบบเดียวกันหรือเปล่ากับบริษัท สอง ครับ ภาวะอุตสาหกรรมและการแข่งขันเป็นอย่างไร สาม ครับ ความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อพิพาท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเอาใจใส่ต่อสังคมเหล่านี้ครับ สำคัญทั้งสิ้น ส่วนที่สี่ครับ ทรัพย์สินว่ามีอะไรบ้าง ใช้ทำอะไรบ้าง บางบริษัทเนี่ยเอาทรัพย์สินมาดองอยู่ไม่เกิดประโยชน์นะครับ และส่วนที่ห้าครับ คืองบการเงินและอัตราส่วนทางการเงิน ตรงนี้ก็อธิบายไปหลายคลิปมากๆเลยนะครับ ลองกลับไปย้อนดูได้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังกันจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Stock Addict Podcast ด้วยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง แต่เราเลี่ยงการลงทุนไม่ได้ ราตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้ฟัง